สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรา ขึ้นเขาอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาหาเก็บผักป่าญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน อาอากาศก็ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะคะ อึมครึมนะคะ มีแดดมั่งบดมั่งนะคะ วันนี้ เราจะมาหาเก็บผักกูดนะคะ ทุกคน นะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเก็บผักกูด ผักกูดญี่ปุ่นนี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีแบบ ผักกูดบ้านเราก็มีแล้วก็มีผักกูดแบบ ที่เป็นขน ก้านยาวๆก็มีนะคะ ผักกูดที่ ยาวๆนะคะ ผักกูดชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างจะทานยากนะคะ ต้องเอาไปแช่เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ ถึงจะทานได้นะคะ เป็นที่ของโปรดของญี่ปุ่นเลยนะคะ ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นนี่ชอบมากเลยนะคะ ผักกูดชนิดนี้นะคะ ถึงขั้นที่ตามป่าตามเขาเนี่ย ที่เป็นดอยเนี่ยเขาก็ปลูกผักกูดทั้งนั้นเลย แล้วก็ ถึงเวลาหน้า จะไปเก็บผักกูดเนี่ยเขาก็มีการ ซื้อบัตรนะคะ ซื้อตั๋วเข้าไปเก็บนะคะ ทุกคน ผักกูดชนิดนี้ก็ จะออกเรื่อยๆนะคะนับตั้งแต่เดือน เดือนนี้ไปอีก เดือนสองเดือนนะคะ ก็ ที่เย็นๆกลางเขาก็จะออกให้อยู่เรื่อยๆด้านล่างนี่ก็ จะแก่นะคะ เริ่มจะแก่นะคะ จะแก่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะพากันขึ้นเขาไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ไปหา เก็บผักกูด เก็บหน่อไม้นะคะ หน้าร้อนเนี่ยเราก็จะมีวิดีโอให้ทุกคนดูเยอะหน่อยนะคะ เนื่องจาก เราได้ไปหลายๆที่นะคะ ไปเก็บผักป่ามั่งไปตรงโน้นตรงนี้มั่งนะคะ ถ้าหน้าหนาวหน้าหิมะเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีวิดีโอเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากอากาศเย็นนะคะ ไปไหนมาไหนลำบากมาก นะหาที่ถ่ายวิดีโอก็ยากนะคะ นี่ค่ะ ที่นิยาตะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเยอะมากนะคะ ดูบรรยากาศ ทางขึ้น ขึ้นเขาไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายของเราจุดที่เราจะไป หาผักกูดเนี่ยนะคะ ค่ะทุกคนก่อนเราจะขึ้นไป เก็บผักกูดนะคะ เราแวะออนเซ็นตรงนี้ก่อนนะคะ แวะดูออนเซ็นที่นี่แล้วก็เข้าห้องน้ำ ที่นี่ก่อนนะคะ ทุกคน เนี่ยออนเซ็นที่นี่เขาซื้ออาบนะคะ ทุกคน นะคะ ค่ะทุกคนสำหรับจุดนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไปใน อ่าเขากลางเขาในจุดนี้นะคะ เขาเขียนป้ายติดไว้เลยนะคะ ที่จะไปเก็บผักกูดนะคะ หรือวาราบินะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ ถ้าใคร ฝ่าฝืนเข้าไปนะคะ ปรับอ่า ห้าหมื่นเยนนะคะห้าหมื่นเยนนะคะ ทุกคน อ่าเนื่องจากอ่าเป็นอ่าเขตสงวนนะคะถ้ามีเจ้าของคือ เป็นดอยไอ หลายจุดหลายที่เลยนะด้านในนะคะ ที่ เขาปลูกผักกูดนะคะ เป็นป่าผักกูดไม่ใช่ปลูกผักกูดนะเป็นป่าผักกูดเลยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาเขาจะเปิดจองซื้อตั๋วเข้าไปเก็บเนี่ยนะคะ ก็คงจะเป็นเดือนหน้านะคะ แต่ตอนนี้ เป็นเขต สงวนนะคะ เราไม่สามารถจะเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะโดนปรับนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปหาที่อื่นต่อนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะนั่นที่เราเห็นดอยด้านหน้า หัวโล้นๆตรงโน้นนะคะ นั่นคือป่าผักกูดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใกล้นะคะ นี่นี่ ด้านหน้านี่นะคะ เนี่ย ป่าผักกูดนั่งๆนั่นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ ป่าป่าวาราบีนะคะ นี่ ที่สูงๆตอน ตรงที่เราเห็นหัวโล้นๆตรงนั้นนะคะ นั่นไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นป่าผักกูดทั้งนั้นนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางเขานะคะทุกคน ตอนนี้เรา ตะเวนหา ผักป่านะคะ ผักกูดตอนนี้ในกลางเขาเนี่ยหิมะยังไม่ละลายนะคะ ยังไม่ผักกูดรู้สึกจะขึ้นช้านะคะ ปีนี้ รู้สึกจะหนาวนะคะ เห็นไหมทุกคน ด้านในนั่นจะมีแต่หิมะทั้งนั้นเลย นะ เพราะฉะนั้นก็จะมีผักป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า ฟุกิโนโตะ ฟุกิโนโตะ ฟุกิโนโตะเนี่ยขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเหลืองๆเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยนะคะ อ่ะ ทอดเตกุดาไซ อืม
いいの？
อืมอืมอ่ะ袋持ってないですか？
あるよ。
うんうんเราก็เอาไปผัดใส่มิโซะหรือว่าเอาไปทำเทมปุระก็ได้นะคะ เออ香りいいですね。
うん、いいね。
เนี่ยอ่า นี่ค่ะเราจะถ่ายลงไปด้านหน้าเรื่อยๆนะคะ ตรงด้านหน้าของเราตรงนั้นเยอะเลยนะคะ ปีนี้ที่จังหวัด Niigata รู้สึกจะหนาวนะ อ่าทุกปีนะคะช่วงเวลาเนี้ย อ่าวาราบิจะขึ้นแล้วนะคะวาราบิหรือผักกูดอะ ผักกูดญี่ปุ่นอะ ตอนนี้เรามา ทุกปีเรามาช่วงเวลานี้แหละนะ ก็จะขึ้นเยอะเลยอะ แต่ตอนนี้เราตะเวนหาไม่มีนะคะมีแต่เนี่ยฟูติโนโกะอ่ะฟูฟูฟูกิโนโตะฟูกิโนโตะอ่านี่ค่ะ เห็นไหมมันจะจะเป็นดอกแบบนี้นะคะทุกคน แล้วมันจะขมนะคะ จะขมหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะ เก็บนะคะ อืม โอ้ยกลิ่นหอมมาก หอมแล้วก็จะขมนะคะ แล้วก็เอาจะไป ถ้าดอกตุมๆนะคะทุกคนดอกตุมๆเนี่ยจะเอาไปผัดไม่ใช่เอาไปผัดเอาไปทอด เทมปุระนะคะแต่ถ้า ดอกบานขนาดนี้เราจะเอาไปหั่นฝอยๆแล้วเอาไปผัด ใส่มิโซ มิโซหรือมิโซะนะคะ แล้วก็ เอาทำเป็นข้าวปั้นนะคะยัดไส้ทำเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าเอา ราดข้าว ราดข้าวทานได้เลยก็ได้นะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ หิมะยังไม่ละลายเลยนะคะกลางเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นผักป่านะค่อนข้างยังไม่ค่อยขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เราเข้ามาในดงป่า ดงป่าโอ้อะไรมี ห้ามเข้าอีกแล้ว ตรงนี้ก็ หิมะก็ยังไม่ละลาย สรุปแล้วเราจะมาหาผักอะไรเนี่ย นั่นนี่นั่นนี่ ฮะ อ๋อ ฟูฟูฟู กิโนโตะ โอ้เยอะเลยอ่ะ ฮะ อ๋อเห็นแล้ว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 มุงโกะอีไฟ มุงโกะ ว้าวทุกคน ฟุกิโนโตะฟุกิโนโตะ นี่ชื่อเรียกฟุกิโนโตะ อันนี้นะคะเราจะเอาไปผัดน้ำมันนะคะหั่นฝอยๆใส่มิโซะแล้ว ราดข้าวกินแบบอร่อยมาก โอ้ยขมนิดๆเออ นี่ค่ะโอ้โหเยอะเลย
いっぱい出ちゃうよ。
อืมโอ้อามาจัง โอ้อามาจังมึงก็いっぱいは取ってเออ หิมะก็ยังไม่ละลายเลยเห็นไหมทุกคน <laughs> นี่ ว้าว เออนี่นี่ เออいっぱいいっぱい作ってお弁当
よっぽど食わんかね、まず。
เออเออเอออะไร冷凍できますよ。冷凍
冷凍。
すぐ、作って割って冷冷凍置いといて
うん、なんでも、
บอกเขาบอกว่า
なんでも冷凍はいいけど。
ผัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปอัดแข็งได้ นะ เอาไว้ตอนที่
あ、もうやめやめやな。
ไม่มีกินอ่ะ นะ หมดหมดหน้าฟุฟุกิโนโตะ แล้วเราก็ เอามาทานได้นะคะถ้าเราผัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปอัดแข็งไว้ ว้าว ตรงนี้ ออกเป็นจุ่มเลยอ่ะ ว้าวตรงนี้สวยงามมาก ว้าว เออมิตามิตามิตา โอ้ด้านหน้าก็ลงไปข้างล่างน่ากลัวมาก เออ
いいや。
เออ โอ้
あ、これいいわ。
โอ้ก็ได้昨日取ってた大きい方からぽいもいいนะ อืม新しいเลยเมื่อวานนี้เราเก็บมาอ่าไปที่ฟุกุชิมะนะคะ
この花と花だね。
ทางผ่านนะคะทุกคนแล้วก็ทีนี้ <laughs> มันจะแก่นะคะอันนี้หนุ่มอันนี้หนุ่มดอกอ่อนๆเราจะเอาอันเก่าทิ้งหมดเลยแล้วเราจะเอาตัวนี้ผัด ผัดแล้วได้เยอะๆเราก็ใส่ทับ ทัปเปอร์แวร์แล้วก็อัดแข็งไว้ เวลาเราจะมากินเราก็เวฟ แล้วก็ ราดข้าวกินได้ นะคะทุกคนหากินยากจะออกแค่ เดือนนี้ เท่านี้แหละนะคะ เดี๋ยว อีก ประมาณเนี้ยนี่ก็บานแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ตูมแล้วนะเนี่ยอีกสองเนี่ยอีกสองสามวันเนี่ย
ほら。
กินไม่ได้แล้วนะเนี่ยตนะอาตอมิกายกานี่หมอทำไมอ่ะเนี่ย
ダメだな。
เออ
ちょうど良かった。
อีกสองสามวันเนี่ยบานแล้วก็จะแข็งเลยนะคะกินไม่ได้แล้ว
なんでまだだ。え
ฮะ
まだだ。
อ๋อ มีผักป่าอีกชนิดหนึ่งเขาบอกว่ายังเล็กอยู่เลย
まだだ。
เออ
あ、これ、これ新しい、これほら。
ผักน้ำ เออ
終わったんか、ま
เออเนี่ยมาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแก่แล้วเนี่ย
花終わったんだ。
เออ ถ้าถ้าดอกออก
もう、
บานๆอย่างเงี้ยแก่แล้วเนี่ย
ちょうどいいかもや。
昨日っぽいってね
あ、昨日、
これは
昨日っぽいな。
うん昨日昨日
もう、すぐ天ぷらできる。ここは栄養があるね。ねえ。
うんうん
大きいね。
何
大きいって。
うん栄養ある
もう早い、もうちょっと
もう、もうちょっと早い来るはよかったね。ถ้าเรามาไวกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งเนี่ยเราจะได้ดอกตุมๆเลยนะคะ
早ければ、天ぷらだわ。もういいな。
เออโอ้ได้เยอะเลย อืม
もこっちの方は全然だね。
โอ้ด้านหน้ามีอีกโอ้ยด้านหน้าเยอะเลย โอ้เอามาช่างนี่เต้สุง่อย
これはもういいわ。
อืม
見た
โอ้เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย อืม こっちこっちこっちまたโอ้มีรอยคนเก็บด้วย ไม่น่าโทษจะจับไม่ได้เนี่ยเขาแหละ เออ มีรอยคนเก็บด้วย ไม่ใช่เราคนเดียวนะเนี่ย อืม เนี่ยกลางป่า ดูบรรยากาศรอบๆกลางดอยเลยนะคะกลางภูเขาเลยนะคะทุกคน เงียบกริบเงียบสงบ ตอนนี้นะคะ นกหนูยังหลับอยู่นะคะยังไม่ตื่นนะคะเนื่องจากอากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะทุกคน อ่ายังหลบอยู่ อ่าโครงไม้อยู่นะคะ นี่ผักป่าชนิดหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าโคชิอาบุระกำลังจะออก ออกออกตุมๆนะคะออกจีตุมๆนะคะทุกคนยังไม่ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะแสดงว่าอากาศเย็นมาก อันนี้ก็ผักหนามนะคะทุกคนเนี่ยเพิ่งจะออกตุมๆนะคะ ทางนี้ผักหนามนี่อีกชนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากอากาศเย็นมากนะคะ ดูสิหิมะยังไม่ละลายเลยอ่ะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นผักป่ายังไม่แตก เพิ่งจะแตกหน่อ เฮ้ยหนาว ค่ะทุกคนนี่อีกจุดหนึ่งนะคะนี่ก็เราก็เคยถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูแล้วหนึ่งครั้งนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคนนี่หมู่บ้านในหุบเขาเลยนะคะหมู่บ้านแบบโบราณเลยนะคะ หลังคาแบบยุคซามูไรเลยนะคะ นี่ค่ะ ซามูไรทุกที่เดี๋ยวชอ
あ、もっと後じゃないか。
<laughs> สามีบอกว่า เอ่อหลังหลังซามูไร <laughs> ส่วนด้านหน้าที่เราจะไปเนี่ยนะคะจะมีน้ำตกสวยงามมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปถึงที่น้ำตกเราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบทุกคนนี่ดงผักกูดเลยนะคะผักกูดแบบบ้านเรานะคะโตแล้วโตหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะออกใบหมดละ แล้ว ทางขึ้นด้านบนนะคะก็จะเป็นน้ำตกนะคะตอนนี้เรายังถ่ายไม่ได้ยังมีนักท่องเที่ยวเดินมานะคะเดี๋ยวจะ ติดเขาเนาะคะ ถ่ายผักผักกูดให้ทุกคนดูก่อน こんにちはค่ะทุกคนโน่นค่ะทางขึ้นที่จะไปน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปน้ำตกนะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะเราเคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะค่ะทุกคนทางขึ้น น้ำตกนะคะ จะพาทุกคนไปดูน้ำตกนะคะนี่ป่าผักกูดทุกคน แก่หมดแล้วอะ แต่ก็ยังเก็บได้อยู่นะคะถ้าเป็นคนไทยก็เอาใบอ่อนๆน่ะ เอาไปแกงใส่ปลาได้เลยคนญี่ปุ่นเขาไม่กินแล้วนะคะ เขาจะกินแบบ ยอดเล็กๆอ่ะ งองอเล็กๆอ่ะ ก็ เราจะเดินไปก็ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกเลยนะคะนี่ค่ะทุกคน ทางขึ้นน้ำตกนะคะ นี่ น้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกนี่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ ก้อนหินแต่ละก้อนหินก็จะมี ตะไคร่น้ำเกาะ สวยงามมากเลยค่ะ สีเขียว เต็มไปหมดเลย สวยงามจริงๆค่ะ ดูบรรยากาศทางขึ้นน้ำตก ไปด้วยกัน ก่อนนะคะทุกคน เอาความสวยงามมาให้ทุกคนดู สวยงามมาก เหนื่อยมาก ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงที่น้ำตกแล้วนะคะ น้ำตกตรงนี้สวยงามมากเลย โอ้โห สูงมากเลยนะคะทุกคน ตกลงมาใส่หินเป็นชั้นๆชั้นๆลงมาเลยนะคะ สวยงามมากเลย โอ้โห